เดี๋ยวใครเป็นคนถือดอกไม้
ก่อนอื่นต้องกราบขอประทานอภัยนะครับ ผมไม่ได้ไลฟ์สดเลย เสียงยังไม่หายครับทุกท่านเนี่ยยังเหมือนเดิมอยู่เลย นะครับ ก็มาในส่วนของอาจารย์เจนะครับ หลายคนก็คงจะถามถึงนะฮะ ก็คงจะคิดถึงอาจารย์เจ หรือเปล่า เออ ก็นะครับ โดยสรุปของอาจารย์เจนะก็ ได้ไปไลฟ์สดนะครับ ผมบอกดวงวิญญาณของพี่แตงโมนะครับ ผมเมื่อ สี่วันก่อนที่จะไปให้การกับ DSI นะครับผม เออก็ไปหา DSI มาแล้วก็เห็นว่าไม่มีอะไร นะครับ อืม นะครับ ตามโพสต์บอกว่า DSI แจ้งว่าไม่มีประเด็นสงสัย และไม่มีผู้พาดพิงในคดี ไม่ต้องสอบอะไรกลับบ้านสิครับ เขาบอกว่าอย่าสนใจคนปั่นกระแส โอ้โหนะครับผม เดี๋ยวนะต้องถามว่าใครปั่นบ้าง <laughs> ต้องไปดูนะคือต้องบอกอย่างนี้นะว่าคนที่ติดตามข่าวพี่แตงโมก็ต้องดูดีๆนะครับว่ามันมีทั้งข่าวจริงข่าวปลอมนะครับผมมีทั้งข่าว เฟกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเยอะอันนี้เรื่องจริงครับผมมันมันมีหลายเรื่องอ่ะที่ผ่านมาเนาะ ถึงตอนนี้บางช่องก็ปั่นมั่วซั่วไปหมดนะครับอ่าอย่างผมเนี่ยเราเอาแต่ข้อเท็จจริงของทีมงานบ้านพระอาทิตย์มาพูดเฉยๆนะครับอืม อันนี้เล่าให้ฟังนะ ในส่วนของอาจารย์เจก็ประมาณนี้เดี๋ยวให้ทุกท่านได้ดูคลิปของอาจารย์เจที่ไปทำพิธี นะครับที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งนี่แหละนะครับผม เอายังไงก็ฝากกดไลค์ให้จอนนี่ด้วยนะครับผมในการหาข้อมูลข่าวสารช่วงนี้ไม่สบายครับผมเดี๋ยวจะเดินทางเข้ากรุงเทพ เร็วๆนี้แหละเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีนึงว่าไปวันไหน นะครับฝากสนับสนุนกันเหมือนเดิม
พี่ชายถือดอกไม้ ข้าแต่องค์พระบิดาที่สูงที่สุด ข้าเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ ขอพระองค์ทรงชำระล้างบาปแก่บุตรของพระองค์ ขอพระองค์เคยมอบพระหัตถ์ แห่งสันติสุข ในสถานที่แห่งนี้ เพื่อรับวิญญาณแห่งความดีของคุณแตงโมภัทรธิดา หรือในนามที่ข้าพเจ้ารู้จักว่านางฟ้ากลิ่นกุหลาบ ผู้คุมพื้นที่ น้ำแห่งนี้ทั้งหมด ขอขอบคุณพระองค์ที่ได้โปรด ประทานโอกาสในวันนี้ ให้พวกข้าพเจ้าได้มาพบปะสังสรรค์ และมอบพลังเหนือธรรมชาติ ให้กับผู้ที่ได้จากไปในอ้อมอกของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงฟังเสียงคำอ้อนวอนของข้าพเจ้า พระองค์ รับดวงวิญญาณของนางฟ้ากลิ่นกุหลาบ จากความทุกข์ทน ในการรอคอย ความถูกต้องตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอให้เพื่อนๆผู้ที่รักในความดี ของผู้ที่จากไป เพื่อนๆผู้รอคอยในการเรียกร้องความถูกต้อง ความยุติธรรมให้กับนางฟ้าผู้จากไป ของพวกขอพวกเขา ของพวกข้าพระองค์ ได้เห็นความรักของพระองค์ พลังศักดิ์สิทธิ์ พลังที่จะคืนความยุติธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ดีงามที่สุด ให้ปรากฏตามความจริงต่อสายตาคนทั้งโลก เพื่อให้เกิดพลังแก่วิญญาณนางฟ้ากลิ่นกุหลาบเสมือนตื่นขึ้นมาจากความตายที่หลับไหล ภายใต้อำนาจพลังเหนือธรรมชาติ เพื่อมาทวงคืนความถูกต้องเพื่อให้วิญญาณของเธอได้สงบสุขโดยแท้ และแสดงถึงการชดใช้ในกฎแห่งกรรม ให้ปรากฏความยุติธรรมบนโลกใบนี้ไปตลอดกาล และได้เห็นถึงพระหัตถ์ อันยิ่งใหญ่ ของพระองค์ ซึ่งมีต่อโลกที่ต้องมีความเป็นธรรมเสมอ ทั้งที่เป็นคนและทุกดวงวิญญาณนี้ ขอให้เธอนางฟ้ากลิ่นกุหลาบ ได้เห็นแสงสว่างแห่งความถูกต้อง และขอทรง และขอพระองค์ทรงแสดงความจริงในการจากไปของเธอให้ปรากฏ ขอพระองค์ทรงอวยพระพร ปกป้องความยุติธรรมให้นางฟ้ากลิ่นกุหลาบคุณแตงโมภัทรธิดา พัชระวีรพงษ์ และมอบพลังการคุ้มครองพลังการปกป้อง แก่พวกข้าพระองค์ที่แสดงพลังความยุติธรรมให้ประจักษ์บนโลกใบนี้วันนี้เปรียบเสมือนพลังของพระอาทิตย์ ที่ไม่เคยทอดทิ้งความอบอุ่นแก่โลก ข้าพระองค์ขอกราบขอและขอบพระคุณในความรักของพระองค์ที่พระองค์เสด็จมารับและมอบร่างคืนสู่ปกติตามการมีชีวิตในค่ำคืนนั้น ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงให้นางฟ้ากลิ่นกุหลาบได้อยู่ในบ้านของพระองค์ขอให้พระองค์ทรงเอ็นดูเธอเหมือนลูกแกะที่พลัดพรากจากพระองค์ด้วยความรัก ให้เธอได้ปฏิบัติพระองค์โดยสมควร ให้เธอได้พบความจริงที่เธอรอคอยโดยแท้ ขอพระองค์ทรงมอบพลังแก่เธอ ให้ ให้บากบั่นต่อสู้โดยไม่พะวงถึงบาดแผล ให้เธอมีพลังลงมือแสดงความจริงโดยแท้โดยเชื่อในพระองค์ว่าพระองค์ทรงทำสิ่งที่คนทั่วไปทำไม่ได้ ให้เป็นจริงได้ให้วิญญาณของเธอมุมานะตรากตรำโดยไม่หวังผลตอบแทนอื่นๆนอกจากความถูกต้องในการตายของเธอ และเมื่อปรากฏความจริงสมบูรณ์แล้ว ขอให้เธอได้เป็นนางฟ้านักบุญกลิ่นกุหลาบในใจของทุกคนตลอดไป ข้าแต่พระเป็นเจ้าของ ของข้าพเจ้าข้าพเจ้ารักพระองค์ใช่ว่าพระองค์จะรัก ใช่ว่าข้าพเจ้าจะรักพระองค์เพื่อให้ทรงช่วยเหลือข้าพเจ้าหรือเพราะหากไม่รักพระองค์แล้ว ข้าพเจ้าจะถูกโทษทัณฑ์ในไฟนิรันดรก็หาไม่ข้าแต่พระเจ้าของข้าพเจ้า พระองค์ทรงรักข้าพเจ้าและนางฟ้านักบุญกลิ่นกุหลาบหมดสิ้นบนไม้กางเขนพระองค์ทนรับการถูกตรึง ทนคมหอก คำสาปประมาทมากมายความทุกข์ระทมนับมิได้ ความระโหยเหน็ดเหนื่อยความยากลำเค็ญ และความตายทั้งนี้ เพื่อข้าพเจ้าและบุตร รวมถึงเธอแตงโมเพื่อไถ่บาปเช่นนั้นแล้วไฉนข้าพเจ้าจะไม่รักพระองค์ได้ ข้าแต่ พระเจ้า ปรารถนาและอ้อนวอนด้วยความศรัทธาแรงกล้าและความรู้สึกลึกซึ้งโดยให้ความจริงปรากฏ และกฎแห่งกรรมปรากฏแก่นางฟ้ากลิ่นกุหลาบที่เธอได้เป็นผู้รับใช้และผู้อภิบาลของพระคริสต์เจ้า องค์ความบรรเทาองค์ความบรรเทาใจ ผู้อภิบาลแห่งพระคริสต์เจ้า องค์พระผู้ไถ่บาปผู้อภิบาลแห่งพระคริสต์เจ้าองค์พระผู้บำบัดรักษา องค์พระผู้ปล่อยให้เป็นอิสระ องค์พระผู้นำความสมบูรณ์องค์พระผู้นำความเข้มแข็งโดยผ่านพระองค์ขอให้ความจริงที่นางฟ้ามีเจตนาต้องการจงปรากฏต่อสายตาคนมากมาย นำความบรรเทาใจมาให้นำความเป็นอิสระมาให้แก่เธอนำความกล้าหาญมาให้นำความสว่างและบริสุทธิ์มาให้ ทั้งด้านจิตวิญญาณและให้รู้ถึงความจริงบนร่างกายของเธอที่ดูผิดปกติกว่าการจมน้ำเสียชีวิต และนำความช่วยเหลืออีกมากมายทั้งฝ่ายวิญญาณให้คนที่รักเธอทุกคนทั้งนี้ขอเพิ่มบารมีพระคริสต์เจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าที่เธอรักมากที่สุด อาเมน ไม่ว่าความจริงมันจะเป็นยังไงก็ตามมันจะถูกมันจะผิดมันจะใช่ ถ้าเธอหวังความจริงขอให้ความจริงนี้จงปรากฏ แต่คนทั้งโลกขอพลังบารมีแห่งพระผู้เป็นเจ้าที่เธอรัก จงนำพาให้เธอได้พบความจริง จากเหตุการณ์ทั้งหมดที่ผ่านมาถ้าเธอเจ็บปวดถ้าเธอทุกข์ทรมานหรือสิ่งใดก็ตามขอพระเจ้าจงดูแลเธอเหมือนวันที่พระเจ้าได้ยื่นพระหัตถ์ รับร่างของเธอรับวิญญาณของเธอไปปกปักรักษา เชื่อเหรอ ปีหน้าเจอกันใหม่นะครับทุกคน โอ้ย เรียบร้อยดีครับ ปีหน้าเจอกันใหม่ครับ